สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศตอนเย็น มาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ เรามาตอนเย็นนะครับ ตะวันออกเราไม่เห็นนะครับ เราจะเห็นตะวันตกดินนะครับ นี่เป็นสุดยอดบรรยากาศนะครับ เป็นกระท่อมบนเขานะครับ ดูกระท่อมนิดหนึ่งแล้วก็พระอาทิตย์จะตกแล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นกระท่อมบนเขา นี่เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ พระอาทิตย์ตกทางนี้ก็สวยงามมากนะครับ นี่คือด้านพระตะวันตกนะครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ นี่คือด้านทิศเหนือนะครับ นี่เราจะชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยงามมากนะครับ ครับ พระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยงามมากนะครับ ให้ชมบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับ นี่เรามองในมุมกว้างนะครับ แต่ตอนนี้เราดูมุมใกล้นะครับ เป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ถ้าเรามาตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศก็จะดีมากนะครับ จะได้เห็นวิวที่สวยงามแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ดอยที่เราเห็นอยู่สูงๆนั่นนะครับ จะเป็นชื่อว่าดอย 360 องศานะครับ ดอยนี้ถ้าเราขึ้นไปที่บนเขานะครับ ก็จะเห็นวิวได้รอบทิศนะครับ เลยเป็นชื่อของดอย 360 องศานะครับ ดอยจะแบ่งเขตระหว่างเขตอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับอำเภอแม่แจ่ม อำเภอฮอดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะอยู่แบ่งสามอำเภอนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว เดี๋ยวเรามาชมอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ นี่เป็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ ครับทั้งหมดที่เราให้ชม ในวันนี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ เกือบจะลับฟ้าแล้วนะครับ ลับเขาไป ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นที่สุดยอดมากครับ เหลือแต่แสงรำไรนะครับ ลับฟ้าไปแล้วครับ